พร้อมต้อนรับ iQOO Neo 11 หรือเปล่า มือถือเรือธงราคาย่อมเยาที่คุ้มค่าที่สุด ในปีนี้อาจจะเป็นของแบรนด์ iQOO ก็เลย แต่ทำไมเราถึงกล้าพูดว่ามันจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ OnePlus หก Redmi เค เก้าสิบ และ Realme จี ที แปด ในตลาดจีน มาดูรายละเอียดที่เพิ่งปรากฏตัวบน Geekbench กันเถอะ iQOO Neo 11 กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ที่ประเทศจีน แต่ก่อนเปิดตัวแล้วมันก็ได้โผล่บน Geekbench ก่อนโดยเผยให้เห็นรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับชิปเซ็ต แรมและระบบปฏิบัติการที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก แล้วทำไมเราถึงกล้าพูดว่ามันจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว เพราะว่าจากข้อมูลที่ปรากฏบน Geekbench แสดงให้เห็นว่า iQOO Neo 11 จะมาใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูง และยังมาพร้อมกับแรม สิบหก จี บี ที่จะช่วยให้การใช้งานมือถือนั้นราบรื่น และไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการหน่วงเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือรายละเอียดเหล่านี้ยังไม่ได้เปิดเผย โดยตรงว่ามันจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite แต่จากข้อมูลของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่ปรากฏขึ้นมาก็เพียงพอที่จะยืนยันได้ว่ามันจะใช้ชิปเซ็ตนี้แหละ และนี่ก็เป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปเลยว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงแค่ไหน นอกจากนี้ iQOO Neo 11 ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นหน้าจอ BOE คิว สิบ OLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วที่รองรับความละเอียดระดับ สอง เค และอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่จะช่วยให้การดูหนังหรือเล่นเกมนั้นราบรื่น และชัดเจนมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ที่จะช่วยให้มือถือสามารถใช้งานได้นานกว่า และยังรองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู อีกด้วย แต่คุณคิดว่า iQOO Neo 11 จะมีราคาเท่าไหร่ และคุณคิดว่ามันจะสามารถแข่งขันกับ OnePlus หก Redmi เค เก้าสิบ และ Realme จี ที แปด ได้หรือเปล่า อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณลงในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้นะ